ถ้าผิวของคุณกำลังงอแง ลองตัวนี้ค่ะ papa papa recipe นี่ คือผิวแดงลอกแพ้ง่าย ผิวกำลังงอแงอยู่ใช่ไหม ลองตัวนี้ แผ่นนี้เลย หยิบแผ่นนี้มาใช้นะคะ Real Centella Cica Cream Repair Mask จาก papa recipe สูตรเข้มข้น จากใบบัวบกนะคะ ฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วน แปะทิ้งไว้ สิบห้า นาที ผิวเย็นสงบชุ่มชื้นขึ้นทันที ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ใช้ได้แม้ผิวบอบบาง ตัวจริง เรื่องปลอบประโลมผิว ต้องลองค่ะ นี่ วิธีมาร์กก็นี่ คือต้องซื้อมาลองอะ่ะ คือมันอ่อนโยนกับผิวมาก นี่ กล่องนี้มี สิบ ชิ้น หนึ่งชิ้นจะเป็นอย่างนี้ น้ำหนักซองละ ยี่สิบเจ็ด กรัม ซื้อแบบนี้คือคุ้มมาก ลองหาซื้อมาใช้ดูค่ะ